สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่หมอพิเชษฐ์ 90 ปีแข็งนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเกี่ยวเรื่องวัยทองนะครับว่า 40 ปีร้อนวูบวาบเนี่ยเป็นวัยทองได้ไหม หลายๆคนบอกโอ้วัยทองเดี๋ยวก็หายไป ทนทนไปเถอะ หมอพิเชษฐ์บอกไม่จริงนะครับ วัยทองอยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับ ปกติคนไทยเนี่ยจะมีวัยทองตั้งแต่ประมาณอายุ 45 โดยเฉลี่ยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในความเป็นจริงปัจจุบันนี้เนี่ยหมอพิเชษฐ์ว่านะ 40 ปีก็มีวัยทองแล้วนะครับ วันนี้เจอบ่อยครับ เจอบ่อย แล้วก็พอวัยทองเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ทำให้เขาเองเนี่ยทำงานไม่ค่อยได้ เพราะว่าอะไรมันมีภาวะแทรกซ้อนของอาการนะครับ มันไม่ทำให้เราตายวัยทองไม่ตายนะครับวัยทองไม่ตาย แต่มันทำให้เราหงุดหงิดแล้วมันอยู่ยาก คุณผู้ชายฟังอยู่วันนี้ แล้วคุณแม่บ้านมีอาการแบบนี้ต้องเข้าใจเขาด้วยนะครับ ว่าเขาอะมีปัญหาแล้วนะครับ ก็คือหนึ่งก็คือร้อนวูบวาบตามตัวสะบัดร้อนสะบัดหนาวนะครับเหงื่อออกง่ายโอ้โหเหงื่อออกซกซกซกเลย เปิดแอร์เย็นเจี๊ยบเลย ยังเหงื่อออกอยู่ เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาว อันเนี้ยหงุดหงิดง่าย เวียงซ้าย เวียงขวา ทำอะไรก็ไม่ถูกใจ แล้วก็นอนไม่หลับ โอ้โห เป็นยามได้เลย ตีหนึ่งตีสองก็ตาสว่างไม่ยอมนอนนะครับ วันดีคืนดี โอ้โห สมัยสาวๆอายุ 20 มาโหสวย หน้าตาใส ฝ้าเพียบ เต็มหน้าแล้วครับ หน้าหมองดำคล้ำนะครับหรือผิวแห้งเหี่ยว ผิวหนังแห้งเหี่ยว มาแล้วครับ ย่นมาตีนกามาเยือน เป็นขยุกขยงนะครับ แล้วอยู่ๆ โห วันนี้ก็มีมาครับผม ปวดตามนิ้ว วันนี้คืนนี้ก็ปวดตามนิ้วอย่างนั้นนะครับผม ปวดตามข้อนะครับ ปวดตรงหัวไหล่ หัวเข่า อุ้ยมากมายสารพัดจะมาเยือน เลขอันนึงคือไปตรวจสุขภาพประจำปี อยู่ๆมีไขมันเส้นเลือดคอเลสเตอรอลสูงอะไรอย่างนั้นน่ะ ถ้ามีอาการแบบนี้นะครับ อย่างเงี้ย วัยทองแล้วครับ แล้วมันเกิดจากอะไรวัยทองหมอพิเชษฐ์ใช่ไหมครับ วัยทองคือวัยที่คุณผู้หญิงเนี่ยอายุแต่ 40 ปีขึ้นไป แล้วรังไข่อะครับ มันเริ่มไม่สร้างฮอร์โมนเอสโตรเจน นี่คือเป็นมดลูกผู้หญิงนะครับ อันนี้เป็นปีกมดลูกนะครับ อันนี้เป็นรังไข่ รังไข่มีหน้าที่อะไร รังไข่มีหน้าที่ ผลิตไข่ออกมาเพื่อให้ปฏิสนธิกับตัวอสุจิของผู้ชายเพื่อตั้งครรภ์และมีบุตร ในผู้หญิงในวัยเจริญพันธุ์ตั้งแต่ 18 ปีถึงอายุ 30 กว่า แต่พออายุ 40 ขึ้นไปเนี่ยรังไข่ก็จะเริ่มฝ่อไม่สร้างไข่ครับผม แล้วก็พยายามที่จะสร้างฮอร์โมนน้อยลงเพื่อให้ ผู้หญิงไม่เหมาะสมที่จะตั้งครรภ์ เพราะว่าร่างกายไม่แข็งแรงแล้วนะครับมดลูกมันอายุมากขึ้นแล้ว นั่นคือกลไกธรรมชาติ อันนั้นไม่ใช่ปัญหา แต่ที่ปัญหาคือมันดันไม่สร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนเลยครับฮอร์โมนเอสโตรเจนคือฮอร์โมนที่ทำให้คุณผู้หญิงเนี่ยมีความเป็นผู้หญิงเกิดขึ้น ก็ทำให้ผู้หญิงมีความคงความเป็นผู้หญิงแบบนี้ครับผมครับ แล้ววันดีคืนดีครับ ตัวช่วยมันหายไปครับ มันไม่ยอมสร้างเอาอย่างนั้นอ่ะ พอมันไม่สร้างอ่ะมันจะมีอาการอยู่4หมวดตะกี้นี้นะครับ อาการทางสมองก่อนก็คือ ร้อนวูบวาบมันสั่งมาจากสมองร้อนวูบวาบวูบวาบตามตัวเหงื่อออกง่ายหงุดหงิดง่ายนอนไม่หลับเนี่ยเขาเรียกอาการทางสมองนะครับวีนเช้าวีนเย็นเวียงซ้ายเวียงขวานะครับทำอะไรก็ไม่ถูกใจอันนี้นะครับนี่คือวัยทองมาแล้วทางสมอง 2 ทางผิวหนังมาก่อนเลยหนังแห้งหนังเหี่ยวเป็นฝ้าหน้าเหี่ยว แล้วก็รวมไปถึงช่องคลอดแห้งด้วยช่องคลอดมันแห้งเดินไปไหนมาไหนเจ็บช่องคลอดตลอดช่องคลอดมันแห้งเดินแล้วเสียดสี 3 ก็คือเรื่องของกระดูก กระดูกเนื่องจากมันกระดูกพรุน ฮอร์โมนเอสโตรเจน มีส่วนในการควบคุมการสลายแคลเซียมของกระดูกด้วยนะครับคู่กับฮอร์โมนพาราไทรอยด์เพราะฉะนั้นมันทำให้เกิดปวดข้อเนื่องจากกระดูกพรุนปวดหลังปวดไหล่ปวดเข่าปวดขาได้หมดเลย แล้วก็ข้อสุดท้ายไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดสูงจำได้ไหมครับทำไมก็เพราะว่าเอสโตรเจนเป็นฮอร์โมนที่ผลิตมาจากคอเลสเตอรอลถ้ามันไม่ผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดก็จะเหลือมันก็เลยไขมันคอเลสเตอรอลสูงด้วยนั่นคือสาระสำคัญของการขาดฮอร์โมนแบบนี้มันเกิด all in one จากวัยทองอันเดียว ถ้าเราแก้ที่วัยทองอันเดียวทุกอย่างก็จะ หายไปหมดนั่นคือหลักการของมันง่ายนิดเดียว 1 ก็กินอาหารในครบ5หมู่นะครับกระทำที่แบบหมอพิเชษฐ์พูดข้อที่1ก็คือหนักเช้าเบาเที่ยงเลี่ยงเย็นวันดึกจำได้ไหมครับก็กลับมาสู่เรื่องที่หมอพิเชษฐ์พูด90ปีแข็งแรงจำได้ไหมเอ่ย ข้อที่2ออกกำลังกายหลังอาหารเย็นทุกวันวันละ1ชั่วโมงก็คือข้อ2 90ปีแข็งแรงเห็นไหมครับหมอพิเชษฐ์ให้ความรู้90ปีแข็งแรงเนี่ยเพื่อเอาไปใช้แบบเนี้ย3ฝึกควบคุมอารมณ์หรือทำจิตใจแจ่มใสอยู่เสมอในข้อ12ของ90ปีแข็งแรงนะครับตรวจสุขภาพประจำปีข้อที่4 90ปีแข็งแรงจำได้ไหมครับ FC แล้วก็ข้อที่5ถ้าเกิดมีอาการวัยทองปรึกษาแพทย์เพื่อรับฮอร์โมนนะอันนี้คือปัญหาอะไรครับจริงๆแล้วเมื่อกี้หมอพิเชษฐ์พูดแล้วจำได้ไหมครับว่าเราเป็นวัยทองเกิดจากรังไข่มันไม่สร้างฮอร์โมนเอสโตรเจน แก้ง่ายนิดเดียวก็กินฮอร์โมนเอสโตรเจนเข้าไปเลยก็หายทันที หมอพิเชษฐ์พูดง่ายจัง ง่ายครับเป็นวิธีการที่ถูกต้องทางการแพทย์ก็คือในเมื่อร่างกายเรารังไข่มันไม่สร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนเราก็กินฮอร์โมนเอสโตรเจนเข้าไปเลย มันก็หายทันที อาการที่พูดถึงร้อนวูบวาบตามตัวหงุดหงิดง่ายนอนไม่หลับเป็นฝ้าหน้าเหี่ยวช่องคลอดแห้งนะครับปวดตามข้อหรืออื่นใดมันก็จะดีขึ้นทันที แล้วทำไมคุณหมอไม่จ่ายใช่ไหมเราไม่เอายังไง ปัญหาของการกินฮอร์โมนเนี่ยมันมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือคุณหมอท่านมักไม่ค่อยจ่ายเพราะว่าอะไรรวมถึงหมอพิเชษฐ์ก็ไม่ค่อยจ่ายนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าการกินฮอร์โมนเอสโตรเจนที่เป็นเม็ดนั้นมันเสี่ยงมะเร็ง เนื่องจากเป็นฮอร์โมนเพศหญิง มันก่อมะเร็งเต้านมได้มันก่อมะเร็งปากมดลูกได้มันก่อมะเร็งมดลูกได้มันก่อมะเร็งรังไข่ได้ถ้าเกิดกินติดต่อกันนานๆนั่นคือสิ่งที่เรากลัวเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดคุณหมอท่านใดจะจ่ายฮอร์โมนเอสโตรเจน ที่เป็นฮอร์โมนทดแทนการสร้างฮอร์โมนจากรังไข่ จะต้องตรวจสารบ่งชี้มะเร็งต้องตรวจแมมโมแกรมดูมะเร็งเต้านมมีไหมความเสี่ยงมะเร็งเต้านมตรวจมะเร็งปากมดลูกทุกปีมีความเสี่ยงมะเร็งปากมดลูกไหมมีความเสี่ยงของมะเร็งรังไข่ไหมมีความเสี่ยงมะเร็งมดลูกไหมมีเส้นเลือดขอดที่ขาไหมโอ้โหวุ่นวายตรวจกันค่าตรวจเป็นหมื่น ตรวจเป็นหมื่นเป็นหมื่นยังไม่ได้กินยาเลยครับผมกว่าจะได้กิน แล้วต้องตรวจทุก6 เดือน ปรากฏว่ากว่าถึงตรงนั้นนะ ถอดใจกันตั้งแต่คุณแม่ทั้งคุณแม่คุณผู้หญิงและคุณหมอครับถอดใจกันหมดนะครับเพราะมันเสี่ยง แล้วสุดท้ายสุดพอถอดใจกันไม่อยากรักษาละ ก็ตัดสินใจว่าเอางี้ก็แล้วกัน ทนทนไปเถอะ ทนทนไปอะนะเดี๋ยวมันก็หายไปเองอาการวัยทองเนี่ยทนทนไปหน่อยนะ 2-3 ปี 5 ปีก็หายไปเอง มันผิดครับมันเป็นความเชื่อที่ผิดเพราะวัยทองมันไม่มีทางหายเอง ไม่มีทางหายมันอยู่กับเราไปตลอดชีวิตของเราจนหมดอายุไข เพราะว่าอะไรก็เพราะว่าร่างกายเราไม่ต้องการฮอร์โมนนะครับไปตลอดชีวิตของเราแล้วเราจะปล่อยให้มัน หายเองหมอบอกเฮ้ย มันเป็นไปไม่ได้ในโลกนี้มันเป็นไปไม่ได้และถ้าเป็นไปไม่ได้ทำไงหมอพิเชษฐ์ในเมื่อเรากินฮอร์โมนเอสโตรเจนเป็นเม็ดไม่ได้ทำยังไงต่อ เราก็มาดูขั้นตอนต่อไปก็คือข้อที่6ก็คือ ในเมื่อเรามีอาการวัยทองอะครับ และเรา หงุดหงิดนอนไม่หลับ ไปหาคุณหมออ่ะคุณหมอก็ได้ให้ยาทานยานอนหลับมาการทานยานอนหลับเนี่ยหมอพิเชษฐ์บอกว่าทานไปเถอะครับไม่ต้องกลัวอันตรายอะไร ยานอนหลับนี่ปลอดภัยนะครับไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวหลายๆคนว่ากินยานอนหลับไปเยอะๆเดี๋ยวติดหมอพิเชษฐ์กินแล้วหมอติดกินแล้วติดไม่กินแล้วไม่นอน หมอพิเชษฐ์ก็ถามว่าอ้าวแล้วมันติดมันเป็นอะไร ยามันไม่ได้แพงอะไรและยาก็ไม่อันตรายอะไร ปลอดภัยอ่ะกินได้กินเป็นกำนี่ไม่เป็นไรเลยครับผมครับอย่างเก่งก็ง่วงนอนนานหน่อยเพราะฉะนั้นแต่มันทำให้การวัยทองหายไปนะครับมันดีขึ้นถึงแม้มันจะไม่หายถาวรแต่มันทำให้การหงุดหงิดเราหายไปเรานอนหลับดีขึ้นสุขภาพจิตดีขึ้นอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ นะครับวัยทองก็สำคัญมากต้องกินไปก่อนนะครับหมอพิเชษฐ์บอกว่าอย่ากลัวนะครับอย่ากลัวยานอนหลับหลังจากนั้นแล้วถ้าเกิดกินนอนหลับเสร็จปุ๊บยังหายไหมยังไม่หาย หมอพิเชษฐ์บอกว่าเฮ้ยต้องกินไฟโตเอสโตรเจนสิ มันคืออะไรวันนี้ไฟโตเอสโตรเจนคืออะไร ไฟโตแปลว่าพืช เอสโตรเจนแปลว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนที่มาจากรังไข่ ที่สร้างมาจากรังไข่มันแปลว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนที่มาจากพืช นี่คือสาระสำคัญของมันเรามีตัวร่วมมีตัวช่วยเรามีตัวช่วยละโชคดีเรามีตัวโชคดีเรามีตัวช่วยละมันคือสารตัวหนึ่งที่อยู่ในพืช ที่ออกฤทธิ์ต่อร่างกายได้เหมือนฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วไม่ก่อมะเร็งมันอยู่ในไหนบ้าง 1 ในถั่วเหลือง 2 ในน้ำมะพร้าว 3 ในกระเทียม 4 ในเม็ดงาอุ้ยแต่ว่ากินทุกวันไหวหมอพิเชษฐ์นี่คือปัญหานะคือปัญหานี่คือปัญหาคือมันกินไม่ไหวอะถั่วเหลืองกินทุกวันก็ไม่ไหวอะต้องกินเป็นลิตรอะนะครับกินน้ำถั่วเหลืองอะนมถั่วเหลืองเป็นลิตรน้ำมะพร้าวกินมันโหไม่ไหวอะเปลืองลูกละ20-30 บาทอะต้องกินทิ้ง10 ลูกไม่ไหวมั้ง กระเทียมผมกินแล้วปากไม่ไหวอะพูดไม่ได้งาก็กินไม่ลง มาตัวเลือกใหม่มากินสมุนไพรไทยกัน สมุนไพรที่มีไฟโตเอสโตรเจนในบ้านเรา ก็คือตังกุยแบบนี้ซึ่งโหมันจะกินยังไงวะเนี่ย ไปหั่นกินยังไงหาที่ไหนดีหมอพิเชษว่าเอาง่ายๆให้กินเป็นเม็ดแบบนี้ครับให้กินไฟโตเอสโตรเจนแบบนี้ในเมื่อคุณหมอไม่ให้ฮอร์โมนเรามากินเพราะมันเสี่ยงมะเร็งแล้วกินก็เสี่ยงมะเร็งกินนานก็ก่อมะเร็งทำยังไง ปล่อยแก่เลยดีกว่าเฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นเรามาแก้โดยการกินไฟโตเอสโตรเจน ง่ายนิดเดียวพอกินไฟโตเอสโตรเจนจะทำให้เกิดอะไรขึ้นมันก็จะเข้าไป ทดแทนฮอร์โมนจากรังไข่ นะครับก็จะทำให้อาการวัยทอง หงุดหงิดง่ายร้อนวูบวาบตามตัวเหงื่อออกง่ายหงุดหงิดง่ายนอนไม่หลับเป็นฝ้าหน้าเหี่ยวช่องคลอดแห้งนะครับปวดตามข้อแล้วก็อาการไขมันคอเลสเตอรอล2ดีขึ้นใครอายุ40 ปีขึ้นไปต้องมีคำว่าไฟโตเอสโตรเจนอยู่ในหัว แล้วมันเป็นตัวช่วยของเราที่ดีและปลอดภัยเพราะเป็นอาหาร คือการดูแลข้อสุดท้ายของการใช้ การที่ดูแลผิวเวลาวัยทองผิวหนังแห้งเหี่ยวจำได้ไหมครับผิวหนังแห้งหมอพิเชษก็บอกว่าอย่าใช้สบู่ก้อนสบู่ก้อนเป็นด่างทำให้หนังมันแห้งนะครับหนังมันแห้งแล้วอาบน้ำอ่ะเวลาอาบน้ำอุ่นมันยิ่งแห้งผิวจะคันยิบหลังอาบน้ำหมอพิเชษบอกว่าอย่าลืมนะครับ ใครที่เข้าสู่วัยทองอายุ40 ปีขึ้นไปแล้วอย่าลืมใช้สบู่เหลวนะครับเพราะสบู่เหลวเนี่ยจะมี pH balance คือ 5.5 ไม่ใช่ด่างนะครับผิวหนังคนเรามีค่าความเป็นกรดด่างที่ 5.5 5.5 นั้นถ้าเราใช้ด่างนะครับมันจะดึงไขมันออกจากผิวหนังจะให้มันหนังแห้งเหี่ยวเร็ว แล้วก็หนังแห้งคันตามผิวหนัง เพราะฉะนั้นใครอายุ 40 ปีขึ้นไปและอาบสบู่ก้อนแล้วผิวหนังคันยิบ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 เหมือนมดไต่แล้วมองแล้วไม่เห็นตัว นี่แหละครับหนังแห้งและอากาศน้ำร้อนยิ่งดึงให้หนังมันแห้งมากขึ้นอย่าลืมใช้สบู่เหลวแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้โลชั่น สำหรับคนผิวแห้งแบบนี้ จำเป็นมากนะครับนั่นคือสาระสำคัญของ 40 ปีร้อนว่าเป็นวัยทองได้ไหมสรุปแล้วก็คือเป็นได้ครับเป็นได้นะครับแต่มันแก้ไขได้ง่ายมากครับ คุณแม่ประจำเดือนมาเยอะมากค่ะเดือนหนึ่ง2 ครั้งแม่เพลียมากทำยังไงดีคะประจำเดือนมาเยอะนี่แสดงว่าเข้าสู่วัยทองแล้วและฮอร์โมนในร่างกายมันไม่คงที่นะครับมันไม่คงที่เดือนหนึ่งมา2 ครั้งข้อแรกสุดเลยนะครับหมอพิเชษแนะนำให้พบคุณหมอใกล้บ้านก่อนเพื่อตรวจภายในดูก่อนนะครับดูว่ามดลูกมันมีปัญหาหรือไม่ยังไงนะครับหลังจากนั้นแล้วคุณหมอถ้าจะตรวจว่า มดลูกโตไหมมีปัญหาอะไรไหมแล้วคุณหมอจะตรวจมะเร็งปากมดลูกให้ด้วย หลังจากนั้นแล้วคุณหมอจะตรวจเลือดให้ด้วยว่าเลือดจางไหมถ้าเลือดจางคุณหมอท่านก็จะให้ยาบำรุงเลือดมาทานนะครับเพื่อทำให้หายอ่อนเพลียแล้วก็ตรวจเช็คเรื่องของการที่เลือดออกมาบ่อยๆอันนี้แก้ไขได้นะครับไม่ต้องกังวลนะครับนั่นคือสิ่งที่อยากให้ทำนะครับหนูตัดรังไข่เป็นหนึ่งข้างงั้นมันก็มีผลใช่ไหมคะการตัดรังไข่หนึ่งข้างนะครับมีโอกาสจะเข้าสู่วัยทองได้เร็วขึ้นเนื่องจากรังไข่สองข้างมันเป็นตัวช่วยสร้างฮอร์โมนทั้งสองข้างแล้วมันหายไปข้างหนึ่งมันก็เหลือข้างเดียวมันจะโอกาสสร้างจะไม่ค่อยพอเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอังสออนมีอาการ ร้อนวูบวาบตามตัวหงุดหงิดง่ายเหงื่อออกง่ายนอนไม่หลับมีปัญหาเป็นฝ้าผิวแห้งๆช่องคลอดแห้งอันนี้เข้าสู่วัยทองแล้ว นะครับให้ทานไฟโตเอสโตรเจนแบบนี้ได้เลยครับผมครับ ให้ทานได้เลยนะครับทานได้เลยถ้าแผ่นแบบนี้ทุกครั้งที่ทานแบบนี้หมอพิเชษบอกว่าอย่าทานตัวเดียวมันมีปัญหาร่วมกันระหว่างกระดูกด้วยต้องทานตัวนี้คู่กันเสมอ นะครับก็คือทานแบบนี้ครับผมครับแบบนี้ เสมอครับผมครับเพราะว่าอะไรถ้าเกิดถึงขนาดเป็นวัยทองแล้วกระดูกอ่ะ ไม่พอแล้วมีปัญหาแน่นอนครับหมอพิเชษยืนยันเป็นเนื้องอกในมดลูกทานได้ไหมคะทานได้ครับผมครับเพราะว่าเขาไม่ใช่เป็น เอสโตรเจนที่มาจากรังไข่มันเป็นไฟโตเอสโตรเจนเอสโตรเจนจากพืชนะครับมันทานได้นะครับปวดตามข้อมีก้อนเนื้อที่มดลูกตรวจแล้วไม่เป็นมะเร็งใครที่ฟังอยู่อายุ40ปีขึ้นไปแล้วมีอาการร้อนวาบตามตัวหงุดหงิดง่ายนอนไม่หลับเป็นฝ้าหน้าเหี่ยวช่องคลอดแห้งนะครับ ปวดตามเนื้อตามตัวนะครับปวดตามข้อนะครับอันนี้คือปัญหาของวัยทองที่มาเร็วกว่ากำหนดมันมาเร็วกว่ากำหนดได้ด้วยนะครับ40บางที38 39ก็มาแล้วแล้วจะแก้ไขยังไงก็ง่ายนิดเดียวครับผมกลับไปกินไฟโตเอสโตรเจนคู่กันกับแคลเซียมข้าวโพดแบบนี้ มันแก้ง่ายครับผมครับโดยกินแบบนี้ครับผมครับ คือมันแก้ง่ายมากแต่คนจะไม่เข้าใจเพราะคนไม่เข้าใจเพราะอะไรเพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่มีองค์ความรู้นี้ก็เลยไม่รู้จะแก้ยังไง นะครับพอแก้ไม่ได้ก็เลยปล่อยปล่อยไปเถอะเดี๋ยวมันก็หายไปเองมันไม่หายสิครับมันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตมันจะเดินไม่ได้อะครับ หลังก็จะค่อมข้อก็เข่าก็จะเสียมันจะแย่ลงไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับคุณแม่อายุ80ปีเป็นโรคไตระยะ4ทานไฟโตเอสโตรเจนได้ไหมคะ ได้ครับผมครับอายุ80ปีอายุ80ปีแล้วนะครับเป็นโรคไตเรื้อรังระยะ4ระยะ4ยังถือว่าเป็นภาวะปกติของคนอายุ80นะครับไม่ต้องกังวลนะครับยังไม่ได้ล้างไตระยะ4ยังปกติอยู่ทานไฟโตเอสโตรเจนได้เลยแต่อายุ80นะครับให้ทานอาทิตย์ละ2วันเท่านั้น อย่าลืมนะครับไฟโตเอสโตรเจนในคนอายุ 80 ทานวันจันทร์กับวันพฤหัสก็พอ อาทิตย์นึงทาน 2 เม็ดพอครับไม่เปลืองประหยัดมาก อายุ 60 ปีขึ้นไปทาน 1 เม็ดวันเว้นวันอายุ 70 ปีขึ้นไปทาน 1 วัน 1 เม็ดเว้น 2 วันอายุ 80 ปีขึ้นไปทาน 1 เม็ดเว้น 3 วันก็คืออายุ 80 ทานวันอาทิตย์ละ 2 ครั้งจันทร์กับวันพฤหัส นะครับง่ายไหมครับ ถ้าเกิดอายุต่ำกว่า 60 ปีขึ้นไปทานวันละเม็ดทุกวันการทานไฟโตเอสโตรเจนต้องมีสาระต้องมีความรู้ด้วยไม่ใช่ทานไปเรื่อยๆโดยไม่ผ่านหมอไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะเราจะเข้าใจนะครับทานไฟโตเอสโตรเจนแบบนี้มันประหยัดยิ่งอายุมากขึ้นยิ่งกินน้อยนะครับ นั่นคือสาระทำไมบอกแล้วทำไมหมอพิเชษฐ์อายุ 60 ปี 60 กว่าทำไมต้องกินวันเว้นวันเพราะหมอพิเชษฐ์เจอครับเพราะว่าอายุ 60 ปีเนี่ยการใช้ไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยมันไม่ต้องการมากและถ้าเราไปกินวันละเม็ดทุกวันนะครับมันจะทำให้เกิดอาการตึงหน้าอกเหมือนก่อนจะเป็นเมนนะครับ คุณผู้หญิงก่อนจะเป็นเมนจะมีอาการตึงหน้าอกจำได้ไหมครับถ้าเรากินไฟโตเอสโตรเจนทุกวันนะอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับมันจะตึงหน้าอกอะครับมันเหมือนเป็นเมนนะครับมันจะรำคาญหมอพิเชษก็บอกว่ากินวันนั้นวันก็พอนะพี่กินวันนั้นวันก็พอมันจะได้ไม่ตึงหน้าอกมันจะได้ไม่ปวดไม่เจ็บรำคาญนั่นคือสาระสำคัญของการกินไฟโตเอสโตรเจนนะครับมันจะไม่เปลืองด้วยนะครับลูกอายุ 18 ปีสูง 170 สามารถสูงได้อีกไหมครับโอ้ ยังสูงได้อยู่ครับ 18 ปีแต่ 170 ก็สูงมากนะครับ เพราะ 170 นะอายุ 18 สูง 170 ถือว่าโอเคมากนะครับเพราะฉะนั้น ยังสูงได้อีกนะครับให้ดื่มนมและออกกำลังกายนะครับจะสูงได้อีกครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับสนใจครับผมอายุ 49 ทานตัวไหนดีครับ อ๋อถ้าเกิดคุณผู้ชายนะครับคุณผู้ชายต้องทานอย่างนี้ครับผม ถ้าคุณผู้ชาย ไม่ทานไฟโตเอสโตรเจนนะครับต้องทานเป็นจินเซงมิกนะครับผมคุณผู้ชายทานตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้เป็นของผู้หญิงนะครับไฟโตเอสโตรเจนของผู้หญิงถ้าคุณผู้ชายนะครับให้ทานตัวนี้ครับเป็นสมุนไพร ที่ใช้บำรุงร่างกาย ท่านชาย นะครับใช้ตัวนี้เลยครับผมครับตัดมดลูกและรังไข่ออกแล้วทานได้ไหมคะ ต้องรีบทานเลยครับผมยิ่งตัดมดลูกกับรังไข่ออกแล้วเนี่ยวัยทองแน่นอนหมอส่วนใหญ่หมอแผนปัจจุบันจะไม่ค่อยได้ใช้พวกนี้นะครับแต่หมอพิเชษก็เป็นหมอแผนปัจจุบันนะครับ แต่ว่าหมอแผนปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ฮอร์โมนแต่ฮอร์โมนมันเสี่ยงมะเร็งแล้วเราก็พอเสี่ยงมะเร็งเราก็เลยไม่ได้ใช้ฮอร์โมนอย่างนี้ ไม่ใช่ฮอร์โมนเสร็จทำไงก็ปล่อยคนไข้บอกว่าเออป้าป้าทนไปหน่อยเถอะเดี๋ยวก็ชินไปเองเดี๋ยวก็หายอ่ะ ผิดความคิดนี่ผิดครับ มันไม่หายเอาวัยทองมันอยู่กับเราจนหมดอายุขัย แล้วก็แก่ตายเหี่ยวตายอย่างเงี้ยไม่ได้ หมอพิเชษฐ์บอกหมอพิเชษฐ์ไม่ยอมเพราะหมอพิเชษฐ์ทำโครงการ90ปีแข็งแรงแล้วมันยอมไม่ได้บอกยอมไม่ได้ทำยังไงหมอพิเชษฐ์ก็กลับมาเป็นที่มาของการกินไฟโตเอสโตรเจนแบบนี้เป็นเม็ดแบบนี้ นะครับขณะที่กินแบบนี้หมอพิเชษฐ์บอกว่าอย่ากินอย่างนี้อย่างเดียวหมอพิเชษฐ์บอกว่าใครที่ต้องกินไฟโตเอสโตรเจนนะครับส่วนใหญ่แล้วกระดูกจะมีปัญหาด้วย 100% หมอพิเชษฐ์บอกว่าใครที่กินไฟโตเอสโตรเจนต้องกินแคลเซียมข้าวโพดด้วยนะครับอย่าลืมนะครับทำไมถึงต้องกินแคลเซียมข้าวโพดมีคนถามหมอพิเชษฐ์หลายคนมากเลยเดี๋ยวหมอพิเชษฐ์สรุปให้ฟังสั้นๆนิดนึงดีไหมครับคนเราต้องการแคลเซียมวันละ800ถึง 1,200 มิลลิกรัมทุกๆวัน เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง หัวใจแข็งแรง กล้ามเนื้อแข็งแรงเส้นประสาทแข็งแรง ทำงานได้ แล้วก็หมดไปพรุ่งนี้ก็ ต้องกินเข้าไปอีก800ให้เนื้อเยื่อแข็งแรง800มิลลิกรัมทุกๆวัน800ใช้ทำอะไรแคลเซียมที่ได้มาในร่างกายจากอาหาร800นะครับมันจะทำให้แคลเซียมในเลือดได้ 8.5 ถึง 10.5 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เพื่อให้หัวใจแข็งแรงกล้ามเนื้อแข็งแรงแล้วก็เส้นประสาทแข็งแรงเวลาเรากินแคลเซียมเข้าไป800มิลลิกรัมนะครับแคลเซียมมันจะไปอยู่ในเลือดในเลือดจะได้ 8.5 ถึง 10.5 มิลลิกรัมทุกๆวันทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นโดยการทำงานนั้น ร่างกายทำงานร่วมกันระหว่างต่อมพาราไทรอยด์ที่คอกับกระดูกนะครับ ในการที่ทำให้แคลเซียมในเลือด 8.5 ถึง 10.5 ทุกๆวันให้ร่างกายแข็งแรง หัวใจแข็งแรงกล้ามเนื้อแข็งแรงเส้นประสาทแข็งแรงเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างกระดูกกับพาราไทรอยด์และก็อาหาร เพื่อให้แคลเซียมในเลือด 10.5 โดยประมาณ 8.5 10.5 ครับผมและไอ้แคลเซียมวันละ800เอามาจากไหนหมอพิเชษฐ์ มันมาจากไหนหวะต้องเอาทุกวันเนี่ยอาหารก็ผมอาหาร3มื้อเช้ากลางวันเย็นจะให้แคลเซียมสุทธิเรา800ครับเหมือนที่เขาเคยสอนเรามาตั้งแต่เด็กจำได้ไหมครับ เราต้องกินอาหารให้ครบ5หมู่เป็นประจำก็หมายความว่าเราจะได้แคลเซียมสุทธิวันละ800แต่นั่นมันเป็นเรื่องโบราณ สมัยโบราณนะปู่ย่าตายายปลาซิวปลาสร้อยปลาเล็กปลาน้อยกุ้งแห้งกุ้งฝอยในท้องไร่ท้องนาเยอะมาก แคลเซียมวันละ800ครับ ร่างกายแข็งแรงขึ้น แต่อาหารปัจจุบันนี้ อยู่ตลาดนัดอยู่ร้านสะดวกซื้อ แคลเซียมมีไหมครับ ไม่มี กองอาหารกระทรวงสาธารณสุขวิจัยมาแล้วแคลเซียมในอาหาร3มื้อคนไทยเรามีไม่ถึง400เอ้ย ไม่ถึง400เหรอ ต้องการ800ไม่ถึง400แล้วมันอยู่ยังไงวะเนี่ยคนอะ นั่นคือปัญหา อาหารปัจจุบันเนี้ย แคลเซียมอะครับต้องการ800ได้จากอาหาร400 400ทำไมอะครับตายเลยครับหัวใจวาย กระดูกพรุน โทรมแล้วก็ตาย400มิลลิกรัมอะครับแคลเซียมในกระแสเลือดไม่ถึง 8.5 ตายแน่นอนครับผมครับร่างกายบอกเฮ้ยอยู่ตายไม่ได้ร่างกายต้องอยู่ ว่าแล้วฮอร์โมนพาราไทรอยด์ที่คอก็ไปดึงเอาแคลเซียมจากกระดูกมาอีก400เพราะกระดูกเป็นสต็อกแคลเซียมที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายขาดทุน400เลยจากอาหาร400เลยง่ายนิดเดียว ว่าแล้วร่างกายก็ส่งฮอร์โมนพาราไทรอยด์จากคอไปสลายมันเลยครับสลายกระดูกมันเลยครับปื๊ดอีก400รวมกันเป็น800หัวใจกล้ามเนื้อเส้นประสาทโอเคทำงานได้ทุกวันเพราะฉะนั้นหมอพิเชษฐ์ทำวิจัยมาแล้วครับหมอพิเชษฐ์เคยตรวจมาหมดแล้วทำวิจัยเรื่องแคลเซียมในเลือดของคนสูงอายุที่กระดูกพรุนมากๆกระดูกพรุนตรวจมวลกระดูกแล้วจนไม่มีกระดูกเลยเอามาเจาะเลือดดูแคลเซียม 8.5 ทุกคนนะครับ แต่เฮ้ยทำไมแคลเซียมในเลือด 8.5 ทุกคนเนี่ยไม่เคยต่ำสักคนเลยกระดูกพรุนบางจ่อยแคลเซียมในเลือดก็ 8.5 อ๋อเข้าใจละก็เขาเอามาจากกระดูกนี่เองไง อาหารไม่พอดึงจากกระดูกอาหารยิ่งน้อยกระดูกยิ่งดึงเยอะเพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือของคนไทยทุกคนตั้งแต่อายุ15 ปีขึ้นไปก็คือร่างกายเราถูกดึงแคลเซียมออกมาจากกระดูกทุกๆวันวันละ400ครับตอนนี้หมอพิเชษฐ์ก็กินอาหารที่มีแคลเซียมไม่พอเพราะอาหารปัจจุบันนี้แคลเซียมก็ไม่พอแล้วหมอพิเชษฐ์ทำยังไง ง่ายนิดเดียวหมอพิเชษฐ์กินแคลเซียมข้าวโพดครับ หมอพิเชษฐ์กินแบบนี้ครับวันละ4 เม็ดครับ หมอพิเชษฐ์กินวันละ4 เม็ดครับกันเหนียวไว้ก่อนเลยหมอพิเชษฐ์กลัวเหมือนกัน กินวันละ4 เม็ดทุกวันครับผมนั่นคือเหตุผลเพื่อไม่ให้กระดูกมันพรุน หลักการก็คือ ใครจำรูปนี้ได้ ในเมื่อเราต้องการแคลเซียมวันละ800ทุกๆวัน อาหารมี400ติดลบ400ดึงจากกระดูกอีก400กระดูกก็พรุนแย่แล้วเราไม่อยากให้มันดึงกระดูกทำยังไงก็ง่ายนิดเดียวก็กินแคลเซียมไปแทนสิครับกินแคลเซียมข้าวโพดก็ไม่ให้มันดึงแคลเซียมข้าวโพดแทน ในเมื่อมันกินอาหาร400ได้จากแคลเซียมข้าวโพดอีก400ร่างกายก็แข็งแรงขึ้นกระดูกก็ไม่ถูกดึงพอกระดูกไม่ถูกดึงกระดูกก็จะแข็งแรงขึ้น นั่นคือหลักการของการกินแคลเซียม ข้าวโพดวันละ4 เม็ดทุกๆวันในคนอายุ15 ปีขึ้นไปทำไมต้องกินแบบนี้เพราะว่าเราจะได้ต่ออายุกระดูกเรา ให้แข็งแรงไปเพราะฉะนั้นกลับมาสู่เรื่องเดิมเป็นยังไงบ้างครับได้องค์ความรู้เพียงพอแล้วขอให้ FC ทุกท่าน มีอายุยืนยาวถึง90 ปีที่แข็งแรงทุกท่านนะครับ ท่านมีปัญหากระดูกพรุนแฝงอยู่ แคลเซียมเม็ดเนี่ยสามารถที่จะเสริมกระดูกได้จริงนะครับแคลเซียมเนี่ยเขามีนามสกุลของเขาอยู่ถ้าเกิดนามสกุลถูกชนิดของเขาก็สามารถเสริมกระดูกได้ อาหารในบ้านเราปัจจุบันนี้ไม่มีแคลเซียมน้อยมากเลยนะครับคนเราต้องการแคลเซียมวันละ800ถึง 1,200 มิลลิกรัมทุกๆวันนะครับ